ลอง ลองดินด้วยหินภูเขาไฟ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา อ่าเรียกว่าเปลี่ยนกระถางนะครับ ให้กับน้อง Pink Princess นะครับ <coughs> ขอโทษ ก็อันดับแรกก็ลองด้วยหินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ปุ๋ยอ่าดินที่เป็นดินพีสมอสผสมขุยมะพร้าว แล้วก็ผสมอะไรอะ เวอร์มิคูไลท์นะครับ แล้วก็ตามด้วยโรยผงอะไรเดม
สตาร์เกิลจี
ตาเกอร์จีนะครับ
สตาร์เกิลจี
เพื่อฆ่าเชื้อ
ลาในดิน
ราในดินนะครับ เพื่อเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อรานะครับ
อืม แล้วก็มา
นั้นนะครับ เราก็จะเอาน้องลงไปเลย ลึกไปปะ
ลึกไปปะดินผสมไปอีก
ใส่ดินอีกปะ
คือดินอะเรายังไม่ได้อันนี้เลย
ผสมไม่พอ ผสมแล้วนี่สีชมพูครับสวยมาก
เพราะมันต้นเล็กอยู่ก็ไม่ต้องผสมดินเยอะ เพราะว่าเขายังต้องการแบบมีรากเกิดอีก
นี่ใส่ดินกามปูผสมกามปูไปด้วย ต้องให้น้องอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้
เอาอีกใช่ไหม
ใช่
ใจ
น่าจะกระถางเดียวเลยอะ
พอไหม
อ๋อโอเค
เนี่ยเออเทียบไป
อืม
มาเนี้ย
ใช่ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ถม
น้องพิงค์
ไอ้ใบข้างล่างนี้สงสัยพี่รดน้ำเยอะ
อืม
ใบเปื่อย
ข้อสำคัญเคาะ
นี่ก็ เคาะนะครับเพื่อให้ เรียกว่าเพื่อให้ราก เพื่อให้ดินแทรกซึมเข้าไปในช่องระหว่างรากนะครับ
ลดอาการเกิดแมลง
ลดอาการเกิด
ที่อยู่แมลง
ที่อยู่ของแมลงหรือว่าแบคทีเรีย
อ่า ได้ แล้ว
แล้วหนึ่งต้น ต้นนี้รากสวยมากอะ อย่าให้รากหักนะ
จ้า
มันรากพอ
อ่า ลากออกใจเย็นใจเย็น
<laughs> ยิงแค่ยิงคอยิงลอยขึ้นมา
เออ เอาหยิบไปไว้ฝั่งนี้ไหม
เอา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 ดินถมตรงนี้อีกนิดนึง
หยิบไปไว้ฝั่งนี้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเอาดินถมนิดนึงเออถมรากนะ ต้นเล็ก ก็เลยทำยากถ้าถ้าต้นใหญ่จะ รากลงลึกเราจะทำง่ายกว่านี้
อืมก็เรา เราจะต้องใช้แบบ ดินแล้วแบบ เอ้ยอันนี้งานยาก
อันนี้งานยาก
ต้องแยกก่อน
งานยากเลยต้องแยกต้นนะเนี่ยเพราะว่ามีหลายต้นมาก แยกดีๆต้องแช่น้ำปะ ต้องใส่น้ำยาด้วยไหมเนี่ยถ้าดึงอะ
รากมันดีอยู่เนี่ยดูดิ
ไม่ถ้าตัวเองดึงไงรากจะรากจะเกิดรอยฉีกไงหรือว่ายังไม่ดึง รอต้นใหญ่กว่านี้แล้วค่อยดึงไหม ปลูกแบบนี้ไปก่อนไหม
ได้แล้วหนึ่งเนี่ย
อ่าได้แล้วหนึ่ง ต้องแช่น้ำยา
ไม่กล้าเสี่ยงหรอ
อืม
ไม่กล้าเสี่ยง
ไม่ไม่ดึงได้ดึงได้แต่เราต้องต้องแช่น้ำยาก่อนไงน้ำยาเร่งราก ฆ่าเชื้อหน่อยเพราะว่าเรามีการดึงออกมา
โอเคมา วิธีทำคือ
หยอดลงไปเลย
มันคือปุ๋ยเคมี
สองฝา ได้ไหม พอแล้วพอแล้วแค่นั้น
สองฟ้านี่เหรอ
ใช่ครับสองฝา
หนึ่งนะ
อืม เอาน้ำยาเร่งรากมาเทได้ไหมขวดอยู่ข้างหลังตัวเองอะ เทผสมลงไป
ก็บีหนึ่งเหมือนกันเนี่ย
อืมอ่าอันนั้นแหละ ไม่เป็นไรอันนั้นแหละขวดนี้แหละ ขวดเดียวกัน ไปพอดีขวดนี้ร้านต้นขวดที่ร้านต้นไม้แถมให้
เยอะไหม
สองฝาก็ได้ โอเคพอแล้วคนคน โคเลโคเล
โดย
คนโดยอะไร
โดยมือเลยนะ
อันนี้ละค่ะ อันนี้ละกัน ได้ไหม
อันนี้ไหมไม่เขาจะรอเปื้อนดินอย่างเดียว
แล้วก็ ใช่เลยนะ
อืม
อู้รากเล็กจังเลย
ไม่กล้า
ดึงเลย
ลงเลยนะ
อืม อืมเตรียมก็ผสมปุ๋ยรอทีนี้
เปียก
เขาดึงไหม อืมอืม
ทำอยู่
ไม่ดึงนะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
จะได้กี่ต้นไหม
หืม
จะได้กี่ต้น
ดินเหรอ
กับกระถางจะได้กี่ต้น ไอเนี่ยต้นไม้จะได้กี่ต้นจะได้ทำกระถางให้มันถูก
ก็ที่ดูเขาดึงถ้าจะดึงออกนะได้ประมาณ ได้อีกประมาณ หนึ่งสองสามสี่รวมเป็นสี่ต้น ถ้าดึงออกอะ นี่ปลูกต้นนี้ก่อนก็ได้
อืม
เล็กมาก
ไม่กล้าขอ
เออเอาไว้ประมาณนั้นแหละ
ไม่ขอก็ไม่ได้
ประมาณนั้นแหละ
อันนี้โรยผง เรียงนะ
เต็งโรยแล้วไม่ใช่เหรอเอ้ยโรยโรยโรยแค่ข้างบนก็ได้
ใช่ไหม โรยแล้วโรยแล้ว
อืม
สีกระถางเข้าไปแล้ว
ไม่ต้องค่อยเยอะเพราะว่ารากอยู่แค่นี้เอง
ไม่ดินที่มันอยู่ข้างล่างไงมันโปร่งไง
อ๋อ อ๋อ
อืม
จะได้แบบนี้แหละจะได้แบบไม่ต้องเปลี่ยนกระถางบ่อย
อ่า
คือแบบโตมาก็แบบกระถางนี้เลยอะ
อยู่ยาว
อยู่ยาว
ๆได้เลยไหม
ๆอืม
หรือว่าเตรียมดินออกก่อนดีกว่า
สามต้นนะเนี่ยหรือจะใส่กระถางเดียวกันไปเลย แต่รากลึกมากเลยอะเทง
เอาออกไม่ได้หรอ
เทงต้องจัดรากดีๆอะ คลี่ออกได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็รอโตแล้วค่อย
อืม
คลี่ออก
ยังไง
อ่าเราไปแช่น้ำ
เส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งชอบ
คุ้มมากเลยต้นนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ สามร้อย ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยต้นนี้สวย ต้นใหญ่ สี่ต้น
แช่มาก่อน
กระถาง
อ้าวไม่ใช่ดินล้างมือดีกว่า
นี้เสร็จแล้ว
แค่อุปกรณ์ดินด้วยไปกี่บาท
ทั้งหมดซื้อมากี่บาท
เกือบพัน
เกือบพัน ถามว่า ถ้าถามว่าต้นไม้ทำไมถึงแพง นี่แหละครับ ทั้งดินทั้งอุปกรณ์ทั้งอะไร แล้วเต็งจะโรยสตาร์เกอร์จีด้านหน้าอีกใช่ไหม
ว่าต้นต้นพวกนี้ไม่ได้ว่ามันจะไม่โรยอ่ะเล็กๆอ่ะอืม
ไม่โรย อ๋อ
โดยเฉพาะพวกต้นใหญ่เพราะว่า เราเอาเฉพาะแบบกลางดินอ่ะ จะถมดินให้มันสูงขึ้นกว่านี้เพราะว่า
อืม
ต้นเราอยู่ปลายๆเองเนาะ สูง เรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ผสมดินตรงนี้ใช่รากไม่ลงลึกแต่
รากไม่ลงลึก
จะเอาให้ดินถึงครึ่งแล้วก็โรยสตาร์เคิลจีนแล้วก็
เอาเทใส่ อันเลือกอันไหนอันนึงใส่ให้หมดเลยจะได้เต็มไปทีละอย่าง
ไม่จะโรยสตาร์เคิลจีก่อน
จริงๆตอนที่พี่ซื้อ ไอ้ ดิน ตอนที่พี่ซื้อดินแคนตัสมาเขาก็แถมฟรีนะเนี่ย
เหรอ
ก็เลยตอนแรกไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะว่ามันใส่เขาใส่ถุงสีสีใสๆมา
ไม่รู้มันชื่อใช้อะไร อ่า
ก็เลย
ไม่รู้ว่าใช้งานอะไรเออ
คืออะไรวะคือ <laughs> คืออะไรใช่ไหมก็เลย
พอไปค้นค้นมาแล้วแบบเออสำคัญว่ะ
โรย โรย เออโรยไปมั่วๆโรยอะไรบ้างก็ไม่รู้ นี่จะเป็นพีชมอสนะครับ
คืออะไร
คูไล สิบล้อ ยางแตกอีกแล้วมั้ง ไม่น่าจะพอ
พอเยอะเลย
พอไหม
พอเยอะเกินไป
เอ้ยวันนี้แดดออก จากฝนตกมาหลายวัน
นี่
อันนี้ตัวเองต้อง
ต้อง
แทง ลงลึกอยู่อะ
ไม่ก็ก็วางเลยแล้วก็มีดิน
อ๋อไม่งั้นตัวเองก็ม้วนรากดีๆนะ
อืม
ไม่ให้รากครับ
นะ รู้ว่าให้แทง
แทงก็ได้
ไม่กว่าจะพ้นตรงนี้
ต้องใส่ดินอีกปะ
ใส่ดิ
เอ้ยเอาเอารากไว้ที่เดิม เออแล้วก็เอาดินไปโปะเอา จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องให้รากแทง
วาย ยิ่งทำเหมือนยิ่งเละว่ะ <laughs> ไม่ได้แน่ๆ
เพื่อนหมดแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ค่อยล้างใบออก
อืม
นี่แหละปัญหาของของการเปลี่ยนดินตอน
เปลี่ยนดิน
ตอนต้นเล็ก
อืม
ประมาณนี้แหละ จริงๆ จริงๆเขาไม่เปลี่ยนกันนะเขาไม่ทำกันนะการเปลี่ยนดินตอนต้นเล็กอะ รอให้สักสองสามเดือนค่อยเปลี่ยนอะไรแบบนี้
แต่เราทำไม
แต่เราทำ
<laughs> เราทำทำไม
คนอื่นไม่ทำแต่เราทำ
อืม
ต้องล้างใบออก
อืม
ค่อยล้างใบออกไหม
ค่อยล้าง ค่อยค่อยค่อยล้าง
มอมแมมที่สุดแล้ว ต้นต่อไปเลยครับ
ก็ลืมไปว่ามันอีกอ๋อสามกระถางครบเนี่ยวะ อืม มันมอมแมมเพราะว่าอะไรนะเพราะว่ามือเขามอมอืม
มือเปื้อน ล้างตรงนี้ก็ได้นะ
ก็จะไปจุ่มดินอยู่ดี
อ่ะ
นอกจากเช็ดให้มันแห้ง
ค่อยๆฉีดออก เดือนสองเดือนก็น่าจะหมด เปื้อนเยอะขนาดนี้
<laughs>
โอเค
เอาดินที่อีกหน่อยไหม
ต้นต้นพวกนี้ผ่านการ ผ่านการอบมาแล้วประมาณสองเดือนนะครับ ต้นนี้ ผ่านการอบมาแล้วประมาณสองเดือนแล้วก็แยกออกมา ใส่กระถางแต่ว่าก็ยังวางไว้ ไม่ให้โดนแดดนะครับแค่
ลำไร
แค่แดดลำไรก็ได้หรือว่า ไม่ให้โดนแดดแค่โดนรับแสงก็พอนะ
ดูสิสวยไหม
สวยๆอุ้ยสวยเลยต้นนี้ อืมปักแค่นั้นก็ได้นะ
อืม
ได้ไหม
ได้
อืม
อืม
เลยแล้วไม่เป็นไรแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะได้ประมาณ สามสามต้นไหม ตอนแรกว่าจะทำประมาณสามต้น ตอนนี้ได้หกต้นละ ต้นที่เจ็ด
เริ่ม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 จับทางได้แล้ว
อืม จับทางได้แล้วต้นสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
เริ่มเซียน
โอเค
โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะรดน้ำนะครับ ล้างใบออก ล้างดินที่ใบออก
อยากเพิ่มอันนี้เข้าไปในต้นนั้นนะ
ต้นไหนคะ
ต้นเนี้ย
เพิ่มสิ
เราไม่มีแบบ อุปกรณ์ช้อนอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไหม ตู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  ตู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  ไทยอิน โอ้ เละ
เละอยู่ดิ น่าขอหน่อยนะดินเหลือ
ต้องไปแยกมอนสเตอร่า ต้องแยกมอนสเตอร่าอีก ล้างใบนะครับ โอ้คอหักแล้ว ต้องเอาต้องเอาใบขึ้นจากดินให้ได้อะ
ใช่
ไม่งั้นไม่งั้นใบเน่าเลยอะ
เน่า
อืม
เคยโดนมาแล้ว
ใช่เหมือนไว้วินซาร์ดอะ พี่ทำ ต้องต้อง ใส่ชุ่มๆเลย
ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะ
ก็
สามวันรดทีหรือว่ารู้สึกว่าดิน
ดูหน้าดินถ้าหน้าดินแห้งก็ค่อยรด ไม่ตัวเองจับต้นนี้ขึ้นหน่อยสิ
ไหน
ทำไมใบเป็นแบบนี้ เออ เออ โอเค โอเค
คำถามวางไว้ไหน
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เรียบร้อยนะครับการ เปลี่ยนดินแล้วก็แยกต้นของ Pink Princess นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมี คลิปต่อๆไปอีกนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคลิป คลิปแรกๆของพวกเรานะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ